โอ้อาการของคนไข้ค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วนะเนี่ย เฮ้อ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 กูอยู่ที่ไหน กูอยู่ที่ไหนเนี่ย กูตายหรือยังใจเย็นก่อนนะครับ คนไข้ที่นี่โรงพยาบาลนะครับใจเย็นก่อน เอ่อ คุณหมอครับ ผมขอถามนะครับ เพื่อนผมตัวฟ้าๆอยู่ไหนแล้วครับ อืม ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ห้องผ่าตัดนะครับ หมอ หมอ รักษาผมหน่อยได้ไหมหมอครับ รักษาผมหน่อยได้ไหมครับหมอ ช่วยใจเย็นๆก่อนได้ไหมครับ คนไข้ เดี๋ยวผมขอหยิบอุปกรณ์การรักษาก่อนนะครับ นี่นะมีดผ่าตัดของกูนับถือในพระเจ้ามากพอกูคงไม่ตายหรอกมั้ง
ของผม
ผมคิดว่าคนไข้รายนั้นคงไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลอีกนานเลยนะครับ มาเต้นกลับบ้านกันเถอะ กูขี้เกียจอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวดิ มึงยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย ทำไมถึงมึงไม่จ่ายอ่ะ ราคามันแพงเกินไปกูใช้ครีมครีมสันค่าหมอเลยอ่ะ อือฮือ รถมึงก็น่ารักเกินไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยคิตตี้ช็อปนี่แหละ บ้านพวกเราโดนหุ่นยนต์ตัวนั้นทำลายไปแล้ว ควยเอ้ยแล้วกูจะนอนที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งท้อเดี๋ยววะ มึงลองหันไปด้านขวาดูดิ นั่นแหละ บ้านพวกเรากูไปซื้อตอนที่มึงนอนโรงพยาบาลอ่ะ
Wow.
お前はもう死んでいる。